ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เนี่ยชาวพุทธเขาถือเป็นช่วงกึ่งพุทธกาล คือพระศาสนาล่วงแล้วครึ่งทาง มีคำทำนายทายทักแปลกประหลาดเกิดขึ้นในเมืองไทยหลายอย่างเช่น ยักษ์ร้ายผู้เรืองฤทธิ์จะกลืนกินชีวิตมนุษย์เป็นหมื่นเป็นแสน ความตายจะโบยบินอยู่ทุกอณูอากาศเป็นต้น ตอนนั้นคนไทยทั้งประเทศมีไม่ถึงสิบล้าน ถ้ามีการล้มตายเป็นแสนในชาวบ้านตาดำๆก็หวั่นเกรงว่าตัวเองจะอยู่ในส่วนที่จะถูกยักษ์เล่นงานด้วย แต่เผอิญควันหลงจากสงครามโลกที่ปิดฉากไปได้เพียงสิบปี ยังทำพิษจนเศรษฐกิจนี่ตกสะเก็ดเกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพง โจรผู้ร้ายชุกชุมยังกระยุงกลางหน้าฝน ข่าวลือแปลกๆก็ส่งผลฮือฮาได้ไม่นานก็เงียบไปเอง ทั้งนี้ก็เพราะสุจริตชนทั้งหลายต้องเฝ้าระวังทรัพย์สินของตนแบบไม่ให้คลาดสายตา เนื่องจากมิจฉาชีพที่อาละวาดหนักกว่าพวกโจรก็คือพวกตีนแมว นักตัดช่องย่องเบาต้องการสิ่งของทุกชนิดที่สามารถจะเข้าโรงรับจำนำได้ สิ่งที่โดนขโมยง่ายแล้วก็บ่อยมากก็ได้แก่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ตากไว้บนราวผ้า ยกเว้นของผู้หญิงเพราะว่าโรงจำนำเขาไม่รับ ต่างกับเสื้อและกางเกงขายาวของผู้ชายมีเท่าไหร่จำนำได้หมด ใครถือถุงกระดาษหูหิ้วเดินเตร่ไปเตร่มาหน้าโรงจำนำนี่ตั้งข้อสังเกตได้เลยว่า เอาเสื้อกางเกงมาจำนำ ถ้าเจ้าของมาเองส่วนใหญ่จะหน้าบางเกรงคนรู้จักผ่านมาเห็นเข้าก็จะเสียหาย ทำนองจนตรอกไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อต้องถอดผ้าจำนำกินกันตาย ถึงแม้จะไม่ได้มาจำนำเสื้อกางเกงเอาของมีค่าเช่นแหวนเพชรหรือว่าสายสร้อยคอทองคำเอามาจำนำก็เสียหายอยู่ดี ประมาณว่ารายได้ชักหน้าไม่ถึงหลัง แวะไปทำธุระพูดคุยกับใครก็จะถูกเพ่งเล็งไว้ก่อนว่าอาจจะมาขอยืมเงินทอง ปะเหมาะปิดบ้านเลยไม่ยอมพบหน้าหรือว่าเลิกคบกันดื้อๆเพราะกลัวจะถูกหยิบยืม ชั่วโมงแห่งข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจฝืดเคือง ก็มีอาชีพแปลกใหม่เกิดขึ้นนั่นก็คือการเป็นนายหน้าเอาของไปจำนำ สมมติว่าจำนำได้เงินมาร้อยบาทนายหน้าก็จะหักค่าวิ่งเต้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสิบบาทเป็นค่าป่วยการช่วยรักษาหน้าเจ้าของทรัพย์สินนี่ถือว่าพอสมน้ำสมเนื้อสบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย เจ้าทรัพย์ไส้แห้งก็ยังรักษาความมีหน้ามีตาในสังคมได้ต่อไป ฝ่ายนายหน้าวิ่งเต้นเข้าโรงจำนำก็ได้เงินเหนาะๆไม่เหนื่อยยากแค่ยอมตากหน้าเข้าโรงจำนำเอาเงินไปให้เจ้าทรัพย์ซึ่งนั่งรออยู่ตามร้านกาแฟห่างกันไม่กี่ช่วงเสาไฟฟ้า ค่านายหน้าก็ปลิวเข้ากระเป๋าสบายใจเฉิบ นายหน้าเก่งๆเรียกราคากับหลงจู้โรงจำนำได้สูง จะมีลูกค้าใช้บริการวันหนึ่งสี่ห้ารายฟันค่านายหน้าซะสามสี่สิบบาท ก็ถือว่ามากโขในยุคที่ทองบาทละสี่ร้อย นายปลิวเป็นชายหนุ่มหุ่นเปรียวบุคลิกรูปร่างหน้าตาเหมือนลูกผู้ดีมีสกุลน่าเชื่อถือสำหรับคนทั่วไป เขาเรียนหนังสือที่ไหนไม่มีใครรู้รู้แต่สวมเครื่องแบบสโก้เชียว เสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีน้ำเงินเข้ม มีเนคไทเหน็บกระเป๋าเสื้อ ประกอบอาชีพนายหน้าวิ่งรอกเอาของไปจำนำ ตั้งแต่โรงจำนำรุ่นบุกเบิกแถวสี่แยกบางกระบือสีย่านเรื่อยไปถึงบางลำพูเส้นทางดังกล่าวนี้ก็คือแหล่งหากินของเขา คำว่าในปลิวเนี่ยไม่ใช่ชื่อจริงหรอกเป็นฉายาที่เจ้าทรัพย์ทั้งหลายเขาตั้งให้เนื่องจากเขาคล่องแคล่วแผ่วพริ้วปลิวลมวิ่งรอกบนถนนสายที่ว่านี้ จากต้นทางย่านบางกระบือถึงย่านบางลำพู บรรดาลูกค้าจะนั่งรอที่ร้านกาแฟเพื่อใช้บริการจากนายปลิว พวกขาประจำรู้ดีว่าร้านกาแฟแต่ละแห่งตั้งอยู่ตรงไหน ก็แวะมานั่งสั่งกาแฟร้อนหรือว่าโอเลี้ยงดื่มรอได้เลย เขาจะมาถึงร้านแต่ละแห่งเป็นเวลาชัดเจนแน่นอนคำว่าไม่มาหรือว่าหยุดพักเนี่ยไม่มี สำหรับนายหน้าอย่างเขา ความลับของการไม่มีวันหยุดพักก็คือลูกค้าหลักของนายปลิวส่วนใหญ่ เป็นพวกมิจฉาชีพประเภทฉกชิงวิ่งราวพวกตัดช่องย่องเบามีหมายจับในบัญชีดำของตำรวจ ทรัพย์สินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเงินทองหรือว่าของมีค่าอื่นๆที่สูญหาย บรรดาเจ้าทรัพย์ทั้งหลายแจ้งตำรวจให้อายัดสิ่งของเหล่านั้นไว้กับโรงจำนำแล้ว พวกมิจฉาชีพโผล่ไปจำนำก็จะรู้ถึงหูตำรวจแล้วถูกจับกุมอย่างรวดเร็วมีสิทธิ์เสวยตาราง การเป็นนายหน้าของนายปลิวก็เลยเป็นงานเสี่ยงพอดู ค่าตอบแทนก็ต้องสมน้ำสมเนื้อกับความเสี่ยง นั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่จำนำได้ พูดแบบบ้านๆก็เท่ากับร้อยละยี่สิบนั่นเอง ฉายาปลิวที่ใช้เรียกแทนชื่อจริงก็เป็นพวกมิจฉาชีพนั่นแหละตั้งให้เขา พอนานเข้าก็ลืมไปเลยว่าชื่อจริงของนายปลิวคือชื่ออะไรกันแน่ ต้นสายปลายเหตุที่เขาสามารถเอาของผิดกฎหมายไปตึงได้ ก็เนื่องมาจากทางโรงรับจำนำทุกแห่งที่เขาติดต่ออยู่ต่างรู้ดีว่านายปลิวเป็นแค่นายหน้า วิ่งเต้นแทนเจ้าของทรัพย์ ก็ทำให้โรง จำนำมีของในสต็อกมากขึ้น ถึงเวลาของหลุดจำนำแต่ละทีก็จะมีแหล่งรับซื้อมาถ่ายถอนเอาไปขายทำกำไรอีกทอดหนึ่ง โรงจำนำเนี่ยเปรียบเสมือนตัวกลางหรือว่าทางผ่านแต่ว่าฟันกำไรอย่างสบาย เมื่อนายปลิวเอาของไปจำนำเป็นประจำก็เลยกลายเป็นคนกันเองกับเสมียนโรงจำนำแค่เห็นหน้าก็ส่งยิ้มเป็นมิตรให้ราคาของทุกชิ้นสูงกว่าเจ้าของเอามาจำนำเอง เพื่อให้นายปลิวเรียกค่าวิ่งเต้นได้มากขึ้น สมมุติว่าไฟแช็กยี่ห้อซิปโป้สภาพใหม่เอี่ยมไม่ชำรุด ปกติเนี่ย จำนำได้ สี่ถึงหกสิบ บาท แต่ถ้าผ่านมือนายปลิวก็จะได้ถึงหกสิบห้าบาทเป็นต้น ส่วนทองรูปพรรณนี่ไม่ต้องพูดถึงว่ากันตามน้ำหนักทองอยู่แล้วแต่ว่าได้ราคาน้อยกว่านำไปขายตามร้านทองเพราะว่าจะต้องเผื่อผลกำไรถ้าไม่มาถ่ายถอนตามกำหนด สำหรับรายได้ของนายปลิวก็ตกเดือนหนึ่งก็พันห้าเป็นอย่างต่ำ ปะเหมาะถึงเดือนละ สองพัน กว่าก็เคยมีอยู่ อันเป็นรายได้อย่างงามในยุคที่คนจบปริญญาตรีกินเงินเดือนปีแรกเพียงพันร้อย กว่าจะถึง สองพัน นี่ต้องผ่านงานถึง ห้าหก ปี ชีวิตของเขาก็เลยอยู่ดีกินอร่อยมีทุนไปหย่อนใจตามร้านเหล้าทุกเย็น เนื่องจากสมัยนั้นเบียร์ขวดใหญ่ขายแค่สิบเอ็ดบาทเหล้ากลมหนึ่งสิบห้าบาทกับแกล้มมีตั้งแต่ สองถึงห้า บาทอย่างหรูก็ไม่เกินสิบบาท สิ้นเปลืองค่าหย่อนใจคืนละสามสิบกว่าบาทในชีวิตไปได้สวย ส่วนเรื่องพันอย่างว่าก็ไม่แพงอย่างที่คิดอ่า พูดไปแล้วคนสมัยปัจจุบันจะสะดุ้งแปดตลบ สรุปว่าในปลิวนี่ประกอบอาชีพแปลกๆได้นานร่วมยี่สิบปี กระทั่งถึงยุคที่ผู้ที่เอาของไปจำนำนี่ต้องใช้บัตรประชาชน จะให้นายหน้าวิ่งเต้นแทนอย่างแต่ก่อนนี้ไม่ได้ มีหนำซ้ำโรงจำนำยังปฏิเสธการจำนำเสื้อผ้าทั่วไป ยกเว้นชุดสากลเท่านั้น ที่ยังรับอยู่บ้างจุดจบของอาชีพประหลาดนี้ก็เลยมาถึงอย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ชั่วโมงนี้นายปลิวผ่านชีวิตวัยรุ่นเป็นชายกลางคนอายุเกือบสี่สิบมีเมียคนหนึ่งลูกสอง เมียก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป ที่อยู่อาศัยก็เป็นบ้านเช่าโทรมๆในย่านสลัม การตกงานที่เขาช่ำชองร่วมครึ่งชีวิตก็เล่นเอาเหงื่อแตกไปไม่เป็นทีเดียว จะหันไปทำงานรับจ้างอย่างเดียวกับเมียสังขารตัวเองก็ไม่เคยกรำงานหนัก เป็นคนสำรวยมาแต่ไหนแต่ไรหนังสือก็เรียนไม่จบวุฒิความรู้ก็มีแค่มัธยมเท่านั้น จบมัธยมต้นก็โดดก็วงการนายหน้าที่ว่าเนี่ย เมียก็เลยแค้นให้ไปสมัครเป็นนักการภารโรงก็หนักเกินไปทำไม่ไหวไอ้ครั้นจะกลับไปพึ่งบารมีพ่อแม่ทั้งสองท่านก็แก่เฒ่า แล้วก็ตัดหางเขาปล่อยวัดนานแล้ว ลงท้ายก็กลายเป็นภาระให้เมียช่วยเลี้ยงดูเมียก็เลยหมดความเกรงใจด่าเช้าด่าเย็นไม่เว้นว่าง แถมพูดจาประชดประชัน ถ้าเองหากินอะไรไม่เป็นก็ลองวิ่งขายยาเสพติดดูจิวะ อย่าเกาะเมียกินให้อายหมาเลย เออก็ดีเหมือนกัน เมื่อดีไม่ได้กูก็จะร้ายมั่งละก็ตามใจคุกนะไม่ได้มีไว้ขังหมานะ คนอย่างข้าเนี่ยผีหาคุ้มครองเว้ยไม่มีวันติดคุกหรอก คำพูดประชดของเมียนายปลิวรับไปทำจริงๆแหล่งสลัมที่อาศัยอยู่มีพวกเอเย่นค้าปลีกต้องการเด็กวิ่งงานโดยไม่เลือกเพศเลือกวัย ยิ่งรู้ว่านายปลิวมีดวงแคล้วคลาดสมัยเป็นนายหน้ารับของโจรไปจำนำ ก็ไม่เคยถูกจับกุมคุมขังสักครั้ง ประกอบกับเป็นคนเก่าคนแก่ของย่านสลัม ซึ่งมีนักเสพแฝงตัวอยู่เพียบ นายปลิวรู้หมดว่าใครบ้างที่ติดยาเสพติด รับยาเสพติดจากเอเย่นไปจำหน่ายได้ถึงก้นครัวทีเดียว แต่ว่าคราวนี้ดวงไม่แคล้วคลาดอย่างที่คิด เพราะว่าสายสืบหูตาไวเป็นกรดนึกขลังอยากจับกุมพ่อค้ารายย่อยเมื่อไรความยากก็แค่เอื้อมมือไปจับเท่านั้นเอง บั้นปลายของชีวิตนายปลิวก็เลยเข้าคุก เข้าคุกออกคุกเป็นว่าเล่น โชคดีอยู่อย่างเดียวที่ยังไม่ริเป็นนักเสพ แต่ลำพังการเป็นสิงขี้คุกลูกเมียก็อพยพหนีหายเข้ากลีบเมฆทิ้งเขาไว้หัวเดียวกระเทียมลีบเพียงลำพัง เมื่อถูกจับบ่อยเข้าเอเย่นก็เลิกจ้าง ป้องกันคนที่ยังไม่มีประวัติการเป็นพ่อค้ารายย่อยให้ปลอดสายตาตำรวจเอาไว้ก่อน ฝ่ายนายปลิววัยล่วงเลยเลยหลักหกไปแล้ว กลายเป็นขนมจีนไม่มีน้ำยา ทำดีก็ไม่ไหวทำชั่วก็ไม่มีทางไปก็อับจนอยู่ก้นตรอกตัน ย่ำแย่เป็นทุกข์ยิ่งกว่ากระยาจก เนื่องจากมือตีนไม่พิกลพิการทุพพลภาพง่อยเปลี้ยเสียขาจะไปถือกะลาขอทานก็ไม่มีใครเขาให้ ก็ตัดใจ ก้มหน้าเข้าวัดพึ่งข้าวก้นบาทหลวงตาใจดีมีเมตตาให้ที่พักพิง แต่ต้องหัดอ่านเรียนรู้หลักธรรมคำสอนไปเล่าให้ท่านฟังว่าได้รู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง คนมันจนตรอกเมื่อจำเป็นจำใจทำตามที่พระชี้แนะให้ เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีจะมากจะน้อยรสพระธรรมก็ซึมซาบเข้าสู่จิตใจด้วยหนังสือที่ท่านให้เอามาอ่าน ไม่ใช่พระธรรมโดยตรงจากคัมภีร์ไตรปิฎก เป็นธรรมประวัติของหลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สำนวนการเขียนแยบยลลึกซึ้งแต่เข้าใจง่าย รวมทั้งหนังสือกฎแห่งกรรมของคุณทอเลียงพิบูลซึ่งนำเสนอประวัติชีวิตมนุษย์ว่าใครทำดีต้องได้ดีใครทำชั่วต้องได้ชั่ว เป็นสาระธรรมบันเทิงเหมาะกับคนที่ยังไม่พร้อมจะออกบวชเพื่อการหลุดพ้น สาระธรรมที่สอดแทรกอยู่กับความสนุกกระตุ้นความดีงามที่แอบแฝงอยู่ในส่วนลึกของจิตให้สำนึก ให้ผุดขึ้นมาสู่จิตสำนึกระลอกแล้วระลอกเล่า ทำให้นายปลิวรู้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาสร้างสมบาปเวรไว้ท่วมหัวท่วมหู มากล้นเป็นภูเขาเหล่ากา ลำพังการเป็นนายหน้านำสิ่งของที่พวกคนร้ายลักขโมยไปจำนำแลกกับเปอร์เซ็นต์รายได้มันก็บาปหนักพอๆกับคนร้าย ทางกฎหมายเขาเรียกว่าสมคบคิดก่อกรรมทำผิดกับบินเมืองมีโทษเท่ากับโจรตัวจริง แต่นายปลิวทำผิดเท่ากับโจรหลายร้อยคนรวมกันจากการเป็นนายหน้าเอาของโจรไปจำนำนานเกือบยี่สิบปีเท่านั้นยังไม่พอยังหลงผิดต่อไปด้วยการวิ่งขายยาเสพติดแบบพ่อค้ารายย่อย เท่ากับส่งเสริมให้คนติดยาพิษบ่อนทำลายสังขารร่างกายตลอดถึงประเทศชาติส่วนรวม ดังก็เป็นที่รู้กันดีว่ายาเสพติดนี่ส่งผลให้คนทำชั่วอย่างไรบ้าง การเห็นแสงสว่างในทางธรรมของนายปลิวเป็นการเห็นเมื่อใกล้จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้ว แต่ก็ยังดีที่สำนึกได้ก่อนตาย นายปลิวจึงเล่าประวัติชีวิตของตัวให้ฟังก่อนจะทิ้งท้ายพอเป็นอุทาหรณ์สอนใจสอนคนที่กำลังจะหลงผิดเหมือนเขา ว่าสิ่งใดที่เป็นความชั่วอย่าทำเสียเลยจะดีกว่า ถ้าไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง ก็อยู่ให้คนเขานับถือตายให้เขาอาลัยจะได้ไม่เสียชาติเกิดอย่าให้ใครเขาตราหน้าได้ว่าหมาจะเกิดชิงหมาเกิดเรื่องที่นายปลิวเล่าให้ฟังเนื้อหาสาระก็มีแค่นี้แหละครับ เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนโน้นตอนนายไพศาลอายุสิบเอ็ดปี เขาออกจากบ้านแล้วขึ้นรถจากฉะเชิงเทรามาเที่ยวกรุงเทพมาคนเดียวเท่านั้นแหละ เสร็จแล้วเงินก็หมด ไม่มีเงินกลับ พอดีเจอกับหนุ่มปากแหว่งเข้าที่สนามหลวงก็เลยอยู่กับเขา เขาคนนี้มีเด็กๆอยู่ด้วยกันหลายคนเด็กเหล่านี้จะมีงานทำงานที่ทำก็คือขอทาน เป็นเด็กขอทานตามสะพานลอยตามหน้าห้างสรรพสินค้าต่างๆ พอได้เงินมาในปากแหว่งคนนี้ก็จะเอาไปเสีย หกสิบเจ็ดสิบบาท ก็ต้องให้เขาไปเพราะว่าถ้าไม่ให้เขาก็จะไม่คุ้มครอง ก็จะอยู่ลำบาก มีพวกคอยกลั่นแกล้งมีพวกยามตามห้างก็ไล่ตะเพิด พวกแก๊งอื่นก็ไล่เตะไล่ต่อยเอา รีดไถเอาเงินไปแล้วก็จะไม่มีที่นั่งทำงานด้วย เขาไม่ได้คิดว่าพ่อแม่จะตามหาตัวเขาหรือเปล่าเขามีเงินพอค่ารถที่จะกลับไปฉะเชิงเทราได้แต่ก็ไม่อยากกลับ อยู่ที่นี่เขารู้สึกว่ามันสนุกดีกว่าอยู่บ้านที่ต้องเลี้ยงไก่เป็นไหนๆเขามีพวกพ้องหลายคนมากหน้าหลายตาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่มีกาวให้ดม ครับเขาเป็นเด็กดมกาว นอนตามที่ต่างๆเท่าที่จะนอนได้ สนามหลวงนั่นก็ที่นอนที่พัก อ่าหรือตามข้างๆตึกก็นอนได้ หยิบฉวยของที่เขาไม่ได้ให้ก็มีบ้างมันแล้วแต่โอกาสทอง ถ้าโอกาสมาแล้วไม่รีบใช้ให้มันเป็นประโยชน์ก็จะเสียโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดาย แล้วมันก็อาจจะไม่พบเจอโอกาสดีๆอย่างนั้นอีก ในกลุ่มที่อยู่กันนั้นมากันจากหลายที่หลายจังหวัด มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาจากนครสวรรค์พ่อแม่ตายหมดแล้วก็เข้ากรุงเทพแล้วก็เข้ามาอยู่ในแก๊งเนี้ย อีกคนมาจากยโสธรก็มาอยู่ด้วยกัน จริงๆแล้วเขาไม่อยากจากกลุ่มคนเหล่านี้แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เขาต้องผละจากมา อย่างที่ไม่หวนกลับไปอีก บ่ายวันนั้นเขาโดนเจ้าหน้าที่ไล่ตะครุบตัวก็เพ่นหนีรอดมาได้ พอหนีไปแล้วก็ไม่กลับไปเข้าแก๊งเดิมเพราะถ้าไปที่นั่นก็คงจะต้องถูกไล่จับตัวอีก ก็คิดจะกลับบ้านแต่ก็ไม่มีเงินเลย ก็เลยไปนั่งขอทานอยู่ที่ประตูน้ำก็โดนเจ้าถิ่นเล่นงานก็ต้องหนี ไปที่ไหนก็มีแต่เจ้าถิ่น ก็เลยไปเป็นเด็กล้างจาน ของานเขาทำยกมือไหว้เขาเขาก็ให้ล้างจานก็มีข้าวกินมีเงินติดกระเป๋า ขอเขาล้างจานร้านข้าวแกงบ้างร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างเขาก็เมตตาให้กินให้เงินบ้าง พอดีไปเจอร้านหนึ่งที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ในตึกแถวเขากำลังอยากได้เด็กล้างจานอยู่พอดี เฒ่าแก่เขาเป็นคนใจดีก็เลยให้งานทำ เขาให้สาบานว่าจะไม่ลักขโมยก็สาบานกับเขา เขาก็ให้อยู่ที่นั่นเป็นเด็กล้างจานล้างชามก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ช่วยงานอื่นๆด้วย ตอนที่ไปอยู่ช่วยเขาเนี่ย ในไพศาลอายุสิบสี่แล้ว ก็พอจะรู้อะไรขึ้นมากคิดว่าจะไม่ทำให้เฒ่าแก่ไม่พอใจ โดยทำตามที่เขาสั่งให้ทำ อยู่กับเขาเขาก็เมตตาเขาถามว่าบ้านช่องอยู่ที่ไหน ก็บอกไปอ่า เขาถามว่าอยากกลับบ้านไหมก็บอกว่าอยากกลับเขาก็ถามอีกว่ากลับไปบ้านแล้วจะกลับมาทำงานให้เขาอีกเปล่า ก็บอกว่าจะกลับมาอีก เขาก็เลยบอกว่าปีใหม่จะให้กลับ แต่ว่าต้องสัญญาว่าจะกลับมาอีกนะ พอปีใหม่ก็ได้กลับไปบ้านเขาให้เงินค่ารถมาพันบาท กับเงินที่เขาให้เป็นค่าจ้างก็เก็บเอาไว้ได้บ้างไม่มากเพราะมักจะซื้อของที่อยากได้ซะหมด กลับไปบ้านพ่อแม่ดีใจร้องไห้กันใหญ่เข้ามากอดมาจูบ เขานึกกันว่าในไพศาลนี่ตายซะแล้วหรือไม่ก็ถูกแก๊งค้าเด็กเอาไปขายต่างประเทศไม่ได้กลับมาเจอหน้ากันอีกแล้ว พอกลับมาบ้านแล้วพ่อแม่ไม่ยอมให้กลับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกอะเสียดายมาก ก็เลยต้องอยู่บ้าน ระหว่างที่อยู่บ้านช่วยพ่อแม่เลี้ยงไก่นั้นเชือดคอไก่ไปหลายตัว ไม่ได้นึกหรอกว่านี่เป็นบาปมากที่ทำ แต่ก็เห็นอยู่เป็นประจำไม่ว่าใครเขาก็ทำกัน มีไก่ตัวหนึ่งที่จับมันมาเชือดแล้วมันไม่ตาย วิ่งหนีได้อีกเพราะว่าเชือดไม่ลึกพอ ก็วิ่งไล่ตะครุบแล้วจับมันเชือดซ้ำๆเชือดเสียจนคอมันหวิดขาดด้วยความโมโหเพราะว่ามันหนีต้องให้ไล่จับซะเหนื่อยอีกทั้งโดนพ่อด่าว่าเชือดไก่ยังไงไม่ตาย จำได้เลยว่าไก่ตัวนั้นมันทั้งร้องทั้งดิ้นรุนแรงมันยิ่งดิ้นยิ่งร้องก็ยิ่งโมโห คราวหลังเชือดทีเดียวตายเลยทุกตัวไม่ต้องทำซ้ำ อยู่บ้านก็ดีมีกินมีอยู่ พ่อแม่ก็ให้เงินใช้แต่ก็ต้องทำงานมันก็ดีไม่ต้องไปอยู่กับคนอื่น อยู่บ้านจนอายุสิบเก้าปีมีมอเตอร์ไซค์ขับและมีแฟนแล้วด้วย ไปเที่ยวกันสนุกมากไม่นึกหรอกว่าจะได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็มีรถขับอย่างนี้ มานึกถึงตัวเองว่าถ้ายังอยู่แก๊งนั้นดมกาวขอทาน ชีวิตจะมีอนาคตบ้างไหม วันหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวคนเดียว รถไปล้มเลือดโชกเลยแข้งขาหน้าตาเลือดเต็มไปหมด ดีที่ไม่สลบมาขับกลับบ้านได้พ่อก็รีบพาไปโรงพยาบาล นึกถึงเลือดไก่ที่เชือดคอมันเลือดสดๆแดงฉานอย่างเดียวกันเลย ตอนโดนใหม่ๆยังไม่เจ็บอ่ะมันยังชาแต่พอวันต่อมาอักเสบทีนี้เดินไม่ได้ต้องนอนอย่างเดียว ระหว่างนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็คิดได้ว่าทำกรรมเอาไว้กับไก่ที่ไปเชือดมันอย่างโหดร้าย ประกอบกับนอนหลับแล้วก็ฝันอย่างสับสน ฝันว่าไก่พวกนั้นมันมาร้องเสียงดังมากรบกวนการนอน ต้องตื่นบ่อยๆแล้วมันก็มาจิกหน้าจิกตาจิกเนื้อตัวจนเจ็บระบมไปหมด รู้สึกว่ามันแสนที่จะทรมานมาก นอกจากนั้นยังเห็นผู้ชายตัวใหญ่ผิวดำแดงมาที่ข้างเตียง มาพูดกันว่าเอ็งนะฆ่าไก่ไปตั้งร้อยห้าตัว เอ็งต้องชดใช้กรรมที่ทำเอาไว้ต้องเกิดเป็นไก่เหล่านั้นชาติละตัวแล้วก็โดนเชือดตายจนกว่าจะครบทั้งร้อยห้าตัว ถ้ายังขืนฆ่าไก่เพิ่มอีก เอ็งก็จะต้องชดใช้เขาทุกชีวิตที่เอ็งทำให้เขาตาย สะดุ้งเฮือกตกใจตื่นพอเจอหน้าพ่อก็เล่าให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าคิดมากไม่มีอะไรหรอกฝันไปตรงนั้นเอง พอเล่าให้แม่ฟังบ้างแม่ก็บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องเชือดไก่แล้วมันอาจจะเป็นกรรมก็ได้ เรื่องนี้ทำให้พ่อแม่มีปากเสียงเถียงกันไอ้เรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยพ่อไม่เชื่อหรอกเรื่องนี้แต่แม่เชื่อก็เลยโต้เถียงกันใหญ่ แม่ไม่ให้เชือดแต่พ่อให้เชือด ออกจากโรงพยาบาลรักษาตัวจนหายดีแล้วก็ยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่ระมัดระวังมากใบหน้าเสียโฉมไปมากเลยเป็นแผลเป็นรอยปื้นดำดำแดงแดง หน้าตาไม่ดีเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว มีผลมากเลยกับแฟนสาวเธอหายหน้าไปเลยไม่ไปเที่ยวด้วยแล้ว นายไพศาลก็รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรและอีกอย่างแม่ก็เตือนเอาไว้แล้วให้เตรียมตัวทำใจไว้ได้เลยเพราะจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นความจริงอย่างนั้นซะด้วย เขาไปง้อก็ไม่ได้ผลจนเขาโกรธอยากจะฆ่าเธอให้ตาย ดีแต่ว่าแม่รู้ทันซะก่อนก็ห้ามไว้แล้วก็พูดให้สติ ก็เลยคิดได้ว่าไม่ใช่เนื้อคู่กันมันก็จะแคล้วคลาดกันไป อยู่มาวันหนึ่งพ่อให้เชือดไก่ก็ไม่ยอมทำพ่อโมโหมาก บ่นว่าต่างๆนานาก็เกิดโต้เถียงกับพ่อพ่อก็เดือดดาลมากทำท่าจะเอามีดเชือดคอเขา เขาก็โกรธพ่อที่เป็นคนไม่มีเหตุมีผลก็ท้าว่าเอาที่พ่อเชือดคอผมเลยพ่อก็ขยับมีดอยู่ยิกยิกยิกเดินเข้าหาเชือดที่พ่อเชือดเลยมึงอย่าท้านะกูเอาจริงนะ พ่อก้าวเข้ามาใกล้ เอาผมให้ตายเลยพ่อพ่อจะได้ไม่ต้องด่าว่าผมอีก พ่อก็คว้าคอเขาเอาคมมีดจ่อตอนนั้นเขาไม่ได้นึกว่าพ่อจะทำแต่แล้วพ่อก็ทำเสียงขวับเขาตกใจเลือดพุ่งกระฉูดโชกทะลักออกมาเขาร้องลั่นว่าพ่อเชือดคอเขาทำไมพ่อเชือดจริงๆเลยอันเนี้ยก็มึงท้ากูทำไมอ่ะ พ่อโอ้ยคอผมขาดหรือเปล่าอ่ะเขาพูดได้แค่นั้นก็ล้มลงเลือดนองไปหมด เขาหมดสติมารู้ตัวอีกทีนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลแล้วก็เจ็บที่คอมากมีผ้าพันแผลพันอยู่รอบ แม่อยู่ข้างเตียงร้องไห้น้ำตานอง แม่ก็บอกว่าพ่อบ้าเชือดคอลูกได้ แล้วก็ได้รู้ว่าตำรวจคุมตัวพ่ออยู่ที่โรงพัก แม่พูดว่านี่เป็นกรรมแท้ๆที่เชือดไก่กัน ไม่ว่าพ่อว่าลูกก็มีกรรมด้วยกันทั้งนั้นแม่พูดอย่างนี้เพราะแม่ไม่ได้ลงมือฆ่าไก่เลยแม่กลัวบาป แม่ได้บอกพ่อแล้วว่าอย่าไปฆ่าไก่แค่เลี้ยงเอาไข่ขายก็พอแล้ว มันไม่ไข่หรือว่าหมดไข่ก็จับมันขายไปไม่ต้องไปลงมือทำอย่างนั้น แล้วพ่อก็มาขอโทษพ่อร้องไห้เสียใจที่ทำกับเขา พ่อยอมรับผิดว่าพ่อโมโหมากจนลืมตัวแล้วทำลงไปพ่อสำนึกผิดแล้วขอให้เขายกโทษให้พ่อด้วย เขาก็ยกโทษ ยอมอโหสิให้พ่อพ่อสัญญาว่าจะไม่ทำอีกจะไม่ฆ่าไก่ด้วย ต่อมาพ่อก็ทำตามสัญญา ไม่ได้ฆ่าไก่กันอีกแล้วพ่อก็ไม่ขี้โมโหมากนักมักจะทำใจได้ยั้งใจได้ไม่ปล่อยให้มันออกมาเหมือนก่อน ก็นับว่าครอบครัวมีความสุขกัน เขาได้กลับไปเยี่ยมเฒ่าแก่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปกราบขอโทษที่ไม่กลับไปแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้ฟัง เฒ่าแก่ก็ไม่ว่าอะไรเข้าใจดีว่าชีวิตคนเราบางทีมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ คำสัญญาอะไรต่างๆบางครั้งมันก็ทำตามไม่ได้ เฒ่าแก่บอกว่าถ้าอยากขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเฒ่าแก่บ้างก็จะให้สูตรก๋วยเตี๋ยวโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว เขาก็ได้แต่ก้มลงกราบขอบคุณเฒ่าแก่ยังระลึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ที่ร้านนั้นอยู่เสมอ พ่อของเขาตายเมื่ออายุได้สี่สิบเก้าปีนับว่าอายุไม่ยืนเลย ตอนตายก็น่าสยดสยองโดนแก๊งจี้ชิงรถมันทุบหัวแล้วเชือดคอหวิดขาด ทิ้งศพในป่าข้างทาง แล้วเอาปิกอัพป้ายแดงที่เพิ่งออกมาได้ไม่ถึงเดือนไป ไพศาลกับแม่เสียใจมากและนึกกันอยู่เสมอว่านั่นมันเป็นกรรมที่ทำให้พ่อต้องมาตายแบบนั้นครับ